ธรรมะสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตัดหญ้าเสร็จฝนก็ตกมาอย่างหนักหลายวันเลยนะครับ เลยไม่ได้ขนวันนี้เราจะมาขนหญ้าให้เสร็จเพื่อนำไปหมักนะครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ หลังจากที่เอาหญ้ามาสุมกองไว้เรียบร้อยผมก็จะเกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยขุดดินที่อยู่บริเวณรอบๆกอหญ้าที่เรามากองไว้นะครับ แทนปุ๋ยคอก นะครับ ขี้วัวนะครับ ขี้วัวมันแพงนะครับ ถุงกระสอบหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบนะครับ แล้วก็เอาดินนี่ละให้เกิดประโยชน์สูงสุดมาทับถมด้านบนให้บริเวณรอบๆเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำหมักเข้มข้นนะครับ น้ำหมักเสาข้าน้ำหมักรวมมิตรพอดีผมทำไว้นะครับ ก็เอาอย่างเข้มข้นเลยราดให้ทั่วๆกองนะครับ ราดให้ทั่วๆเลยนะครับ อย่างเข้มข้นอย่างนี้นะครับ แต่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำปุ๋ยหน้าฝนนี้นะครับ ไม่ต้องไปรดน้ำอาศัยธรรมชาตินะครับ ดูแลให้นะครับ ก็รอ ระยะเวลาในการย่อยสลายต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมปุ๋ยอีกกองหนึ่งครับที่ทำไว้นะครับใบไม้กองนี้นะครับ ผมได้กวาดรวมไว้ตั้งแต่ช่วงเมษายนนะครับ ก่อนเข้าสู่หน้าฝนนะครับ เอามากองไว้เฉยๆยังไม่ได้เติมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ปรากฏว่าฝนตกลงมาอย่างที่เห็นนะครับ มันยุบหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คงเป็นการย่อยสลายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเติมหน้าดินแทนขี้วัวนะครับ ก็เอาหน้าดินนี่แหละครับ ที่มันมีอยู่บริเวณรอบๆเนี่ยใส่เข้าไปนะครับเมื่อเมื่อไม่มีขี้แล้วก็เอาดินนะครับ ตามด้วยน้ำหมักสูตรเข้มข้นนะครับ ราดไปให้ทั่วๆ เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับกองปุ๋ยของเรานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำปุ๋ย หมักนะครับ ใบไม้นะครับ ดินใบไม้หรือหญ้าใบไม้ของบ้านสวนแก้ววิจิตรนะครับ ก็คงจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับ ก็ลองไปทดลองทำดูนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตารับชมในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขปราศจากความทุกข์นะครับ ธรรมะขอบพระคุณธรรมะสวัสดีนะครับ